ยาสูดพ่น aerolizer ตัวยาสำคัญประกอบด้วยฟลูติคาโซนและซัลเมเทอรอล ใช้เพื่อรักษาโรคหืดหรือโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง เพื่อควบคุมอาการ ไม่ใช่ยาบรรเทาอาการหืดเฉียบพลัน แต่ให้ใช้เป็นประจำทุกวันตามขนาดที่แพทย์สั่ง วิธีการใช้ยาสูดพ่น aerolizer 1. ล้างมือให้สะอาดและเช็ดมือให้แห้ง 2. เปิดฝาครอบออก 3. หมุนปากกระบอกไปตามลูกศร 4. วางแคปซูลลงในเครื่องพ่นยา 5. หมุนปากกระบอกยากลับ 6. กดปุ่มเจาะแคปซูลด้านข้าง 2 ปุ่มพร้อมกัน 1 ครั้ง 7. หายใจออกทางปากให้สุด โดยไม่หายใจเข้าเครื่องพ่นยา 8. อมปากกระบอกแล้วหายใจเข้าทางปาก เร็ว แรง ลึก 9. นำเครื่องพ่นยาออกจากปากแล้วกลั้นหายใจ 10 วินาที หรือนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หากไม่มั่นใจว่าสูดผงยาหมดหรือไม่ สามารถสูดยามากกว่า 1 ครั้งได้ 10. หายใจออกช้าๆทางจมูก 11. นำแคปซูลออกจากเครื่องพ่นยาและทิ้งแคปซูลไป 12. ปิดอุปกรณ์ไว้เช่นเดิม และเช็ดปากกระบอกด้วยทิชชู่แห้ง 13. ปิดฝาครอบ 14. บ้วนปากด้วยน้ำสะอาดหรือแปรงฟันทุกครั้งหลังพ่นยา คำแนะนำหรือข้อควรระวัง 1. หลังสูดยาเสร็จให้กลั้วปากและคอด้วยน้ำสะอาดและบ้วนทิ้ง เพื่อลดการเกิดเชื้อราในช่องปากและการเกิดเสียงแหบจากการใช้สเตียรอยด์ 2. หากลืมใช้ยาไม่ต้องพ่นยาที่ลืม แล้วพ่นยาในครั้งต่อไปตามเวลาปกติ ห้ามพ่นยาเพิ่มเพื่อชดเชย 3. เก็บแคปซูลยาและอุปกรณ์สูดพ่นในที่แห้ง ห้ามโดนแสง